ตามรวมครับผมก็สำหรับการมาเชียงใหม่ทีไรนะครับ ก็มีความสุขมากเลยครับ เพราะว่าได้ออกงานนู่นงานนี่เลยนะครับ
อีกหลากหลาย
ความประทับใจนะครับก็มีหลายอย่างครับ ที่แรกก็คงจะเป็น Night Safari ครับเพราะว่าสวนสัตว์ตอนกลางคืนนะได้ขี่รถแล้วก็ได้ให้อาหารสัตว์กับมือด้วยนะครับ
ตัวแพลเองนะคะต้องขอขอบคุณทาง Night Safari มากๆนะคะ ที่มอบโอกาสให้แพลได้ซึ่งนั่งเสือเป็นกับเสือนะคะค่ะ ก็ตอนแรกก็กลัวนิดๆค่ะ แต่ว่าพอได้มาอยู่บนตักแล้วก็คิดว่ามันน่ารักดีนะคะ ก็ใครมาก็พออยากจะให้ไปลองดูค่ะ
อ้ำเดี๋ยวชิม
ตอนนี้กินเยอะ
มีอีกแล้วลูกนะ
มันมีเต็มเลยนะหมดแล้ว
เป็นไงบ้าง
ค่ะเมื่อกี้ก็ได้ไปนั่งรถนะคะ ดูทั้ง สัตว์ที่กินพืชกับผลไม้ แล้วก็สัตว์ที่กินเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณทาง สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ที่มอบโอกาสให้เราได้ไป ถ่ายรูปกับแพนด้านะคะ ตอนนี้นะคะพวกเรากลุ่ม PDP นะคะก็ได้เดินทางมาถึงบ้านแพนด้าแล้วค่ะ ซึ่งแพนด้าเนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อของเชียงใหม่ไม่ว่าใครจะมานะคะต้องมาหาแพนด้า
เคยเห็นหมีแพนด้าไหม
เขากำลังตั้งครั้งแรกครับครั้งแรก
เป็นไงบ้างน่ารักไหม
ตะกานิดนึง
อะไรนะ
ตะกานิดนึงครับคือกินเยอะครับ
เหมือนมาร์กป่ะ
ไม่เหมือนครับผมอีกแบบนึงค่ะ
ไม่เคยค่ะนี่ครั้งแรก
เหรอ
นี่น้อง ส่วนต่อไปก็ต้องขอบคุณทางอควาเรียมของเชียงใหม่นะคะ คือตอนเด็กๆแล้วเขาเคยมาทีนึงค่ะ แล้วก็คิดว่าคุณภาพนะคะยังดีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มี ปลาใหม่ๆที่ได้เข้ามานะคะ ซึ่งเขาคิดว่าปลาทุกชนิดนะคะ ก็สวยยิ่งขึ้นแล้วก็ได้โต develop แล้วก็โตแล้วก็แบบพันธุ์แล้วก็ลายมันก็สวยยิ่งขึ้นค่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่มาก
แบ่งดินอุ้มด้วย แต่เล็ก
เหมือนลูกหมาเลยอ่ะ เวลาอุ้มอ่ะ น่ารัก
มัน ก็ต้องถือนานนะครับตอนแรกก็เจ็บๆ
แล้วไม่เกรงทำไมอ่ะ
น่ารักครั้งแรก
ไงบ้าง
ว่าไงช่วงนี้ช็อกโกแลต โคลามาร์ทขายดีเปล่าตัวเอง ธุรกิจบ้านนายเป็นไงบ้าง โอ้จิตใจดีจริง
โอ้ยสนุก เราก็ได้มีการกินอาหารนะคะที่คุ้มขันโตกค่ะ ซึ่งคุ้มขันโตกก็คือเราจะกินเป็นแบบอาหารชาวเหนือค่ะ ไม่ว่าเราจะนั่งกับพื้นนะคะ เหมือนชาวบ้านหรือว่าจะมีเป็นโต๊ะพิเศษด้วยค่ะแล้วซึ่งในนั้นก็จะมีเหมือนการแสดงด้วยค่ะ ให้แบบชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าคนไทยที่ใครยังไม่เคยเห็นการแสดง
ไม่บอกกันเลย
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
สนุกครับผม
สนุกมากครับ
มากินแคบหมูหมดเลยค่ะ มากินแคบหมูหมดเลยค่ะ
จริงเหรอ มากินแค่หมูหมดเลย
ไม่มีไส้โอ้โห
นะครับก็ขอต้อนรับนะครับน้องๆนะครับ เลือกเชียงใหม่เป็นสถานที่ในการประกวดครั้งนี้
เด็กชายปุญญวีอรุณสุขจริตชื่อเล่นชื่อมาครับ
อันนี้เป็นรุ่นของ
ครับเราก็ขอให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยด้วยนะครับเผยแพร่ทั้งวัฒนธรรมเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผอ.จะรอข่าวดี
ครับ
ในวันนั้น
สำหรับการประกวดนะครับที่เชียงใหม่สนุกมากเลยครับผมส่วนน้องๆนะครับเตรียมตัวกันมาดีมากเลยครับผม นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่ได้ตำแหน่งนะครับ เต็มที่ครับ
พวกเราคือซุปเปอร์สตาร์ที่ทุกคนต้องวิ่งออกตามหาคือเป็นไฟวัยรุ่น
อายุ 6 ปีจากจังหวัดเชียงใหม่ นะครับดอกไม้ไม่หมดเลย เอาล่ะมาพบกันซิว่าคนนี้จะเป็นยังไงบ้างกับหมายเลข 118 ครับ
บนเวทีแห่งนี้กันค่ะ
ทิติมาสุริยะคำค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟิล์มค่ะ
ของต่างประเทศอีกไม่กี่วันนี้ ใครจะไปประกวดเวทีไหนกันบ้างเอ่ยไหน
ก่อนจากกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ